道不尽红尘奢恋，诉不完人间恩
พูดได้เต็มปากว่าประสบความสำเร็จที่สุดกับภาพยนตร์เรื่อง Operation แม่โขงนะคะ เพราะว่านี่คือผลงานสร้างชื่อของแบงค์ ปวริศเลยค่ะ ในฐานะนักแสดงในจีนแผ่นดินใหญ่ทำให้ได้รับโอกาสมากมายเลยนะคะ หลังจากนั้น โดย 2 ปีที่ผ่านมาค่ะ ต้องเดินทางไปกลับไทยจีน แล้วก็เป็นช่วงขาขึ้นจริงๆค่ะ ผลงานเขามีมากกว่า 10 กว่าเรื่องนะคะ ในจีน ซึ่งก็ถือว่าหนักมากค่ะ ตั้งแต่เป็นนักแสดงอาชีพ เพราะว่าบทบาทส่วนใหญ่ที่ได้รับเป็นบทบู๊นะคะ คุณแบงค์เขาบอกว่าโชคดีมากค่ะ ส่วนใหญ่ได้รับบทที่พูดภาษาไทย แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำการบ้านเพิ่มเติม คือการจดจำประโยคสุดท้ายของนักแสดงจีนที่ต้องเข้าฉากด้วยกัน โดยเมื่อนักแสดงจีนพูดจบประโยคแล้ว เราเนี่ยจะได้ต่อบทได้ทันที ส่วนที่ยากจริงก็คงจะเป็นเรื่องการสื่อสารค่ะ เพราะว่าการสื่อสารแต่ละครั้งกับทีมงานต้องผ่านล่ามอีกทีคุณผู้ชม ขณะที่บางงานจำเป็นต้องพูดภาษาจีนจริงๆ ก็เคยพลาดโอกาสไปนะคะ เพราะว่าพูดจีนไม่ได้ นี่แหละทำให้ต้องไปลงคอร์สเรียนภาษาค่ะ ซึ่งภาษาจีนนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
แบบยากจริงๆยอมรับว่ามันเป็นภาษาที่ยากมากครับเพราะว่าการออกเสียง มันต้องแบบกระดกลิ้นอะไรแบบพวกอะไรเงี้ยมันยากจริงครับเคยไปเรียนอยู่แป๊บหนึ่งแต่ว่า ท้อก่อนฮะมันเหมือนแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเราเอาหน้างานแล้วกันฮะถ้าเรียนแบบจริงๆจังคงไม่รอดอะไรเงี้ยครับเขาเคยบอกเหมือนกันครับบอกว่าควรจะ ถ้า คุณสามารถที่จะพูดภาษาจีนได้เก่งๆอะไรเงี้ย มันจะทำงานได้เยอะขึ้นคือแบบอย่างอันนี้ยังบทมันยังอิงแบบว่า อาจจะไม่ใช่เป็นคนจีนอาจจะเป็นแบบเหมือนกับเป็นคนไทยที่ไปอยู่จีนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเผื่อคุณสามารถที่พูดจีนได้เก่งเนี่ยคุณจะได้เล่นพวกเป็นเหมือนหนังราชวงศ์เขาอะครับที่แบบผมยาวๆเพราะอันนี้ผมตอนนั้นผมก็ผมยาวด้วยอะไรเงี้ยคือแบบว่าสามารถที่เป็นเล่นพวกหนังราชวงศ์เขาที่เป็นซีรีส์ราชวงศ์เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นมันต้องใช้ภาษาจีนที่ เก่งเลยมันต้องพูดได้แบบว่าถ้าเป็นพูดภาษาไทยไปมันจะไม่ได้อะไรเงี้ย
ในช่วงโควิด-19 ระบาดหนักในจีนค่ะ แบงค์เขาก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เซ็นสัญญาเล่นหนังไว้อีก1เรื่องก็ถูก cancel ไปเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ยังมีหนังอีก2เรื่องนะคะ ที่ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมไปฉายบน Netflix ค่ะ แล้วก็ HBO รวมถึงในไทยนะคะ มีผลงานเรื่องล่าสุด นั่นคือซีรีส์เรื่องครอบครัวป่วนก๊วนสุขภาพ เรื่องนี้เล่นคู่กับนางเอกสาวพิงกี้สาวิกาค่ะ